ค่ะ ฝั่งนู้นมาจักบาท
ฝั่งนู้นก็ถ้าขี่เรือกลับมาก็60 บาทคือกัน
จ้ะ จะมีค่าหนังสือบ่รึหนังสืออยู่ทางนี้
ยื่นโลด
หนังสือทางนู้นก็ต้องเสียอีกแม่นบ่
ยื่นโลดก็บ่เป็นหยังจังบ่ลืม
เสียเท่าใดค่ะ
อันนี้ก็บ่แน่ใจเพราะว่า ข้อยก็เพิ่งก็มาหั้นนะเพิ่งก็มาข้ามมานี่ก็บ่ทันได้กลับไปหั้นนะ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ เพิ่นกำลังสิข้ามฝั่งค่ะ กำลังสิข้ามฝั่งไป
หลังจากเช้า
ทางเขมราฐ ทางอิหยังเกาะ
เขาเจ้าก็ข้ามมาเนาะครับเนาะมาซื้อ
ไปอิหยังเกาะ ไปอิหยังเกาะ
อันแต่หนูมาน่ะอัน อันนั้นเด้เฮ็ดใบอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดใบผ่าแดด
อัน 50,000 กีบเท่านั้นแหละ
50,000 กีบ
50,000 กีบ 50,000กีบ
ก็สิบ่หลายหรอกประมาณนี้แหละ
50,000 กีบ 50,000
50,000 เออ50,000
50,000เงินไทยโอ้
อ๋อ โอ้
อัน
50,000 กีบ
80 บาท
อาๆ 80 บาท
80 บาท
อ๋อ
แม่นเจ้า
อ๋อ แล้วก็มาต้องมาเสียอยู่นี่อีกบ่
แต่บัดนี้
อยู่นี่ก็เสีย
เสียเท่าไรค่ะ
20 บาท
ค่าเหยียบ
20 บาทก็เป็น 100แล้วเนาะ
ค่าเหยียบแผ่นดิน 20 บาท
เป็น 100แล้วเนาะ
แม่น
ค่าเรืออีก 100 100
ค่าเรือ 60 บาท
60 120
กลับไปกลับมาก็120 บาท
120 อ๋อ เป็น 200 เป็น220 บาทแล้ว
บ่แม่นเดะกลับไปกลับมาน่ะ120
220
บาทกลับไป60กลับมา60
นั่นแหละ 120
กับค่าเหยียบแผ่นดินค่านั่นพร้อม
กับค่าเหยียบแผ่นดินก็ อันนั้นรวมทางพู้น
แม่น
เอาถามหน่อย
80 ทางนี้20 เป็น 100
สมมุติว่าคนไทยไปแม่นบ่ไปเที่ยวเนี่ยไปกลับไปเช้าเย็นกลับนี่ล่ะค่าไปเหยียบแผ่นดินหลายปานใด ฝั่งนั้น
ก็ประมาณ50นี่แหละ 50 กับ80
50 บาท
บาท
อืม
50,000 น่ะนะ
ถือว่าบ่แพงตั่ว
อา
แม่น
บ่ถือ
สอบถามเบิ่งก่อนห่าเที่ยพากันอยากไปเที่ยว
50,000ก็สิประมาณนี้เนาะ80 บาท
อ๋อมาแต่
มีอิหยังที่ว่ามีวัดใหญ่ใหญ่มีหยังเที่ยวบ่อยู่ทางเนี่ยค่ะ
ก็มีหลายบ่อนอยู่หั้นแต่ว่าไกลหั้นนะ
ไกลแม่นบ่
อ๋อไกล
แม่น
ไกลจากหั้นไป แต่เราต้องจ้างรถไปอีกรอบหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นก็ต้องมีไกด์พาไปพาเที่ยวหั้น
อา อ๋อ
มีผู้พานำเที่ยว
อ๋อ
บ่อนเที่ยวน่ะหลายคนไทยไปหลายเดะ
อ๋อ
อันอย่างแบบอย่างเช่นอันวัดบ้านโพนหั้นเดะธาตุโพนน่ะ
อืม
คนไทยไปหลาย
อืม
ถามหน่อยจากนี้ไปวัดบ้านโพนน่ะวัด ไกลปานใด
ก็บ่ไกลประมาณอันถ้าขี่รถใหญ่ก็ประมาณอัน2
จักหลักประมาณ
ชั่วโมง
2 ชั่วโมง โอ้ ถือว่าไกลนะ 2 ชั่วโมงอะ
ไกลบ่
ถ้าเทียบมาจากสวรรค์เดะบัดนี้
ฮะ
ถ้าเทียบมาจากทางสวรรค์มาอัน
สวรรค์มานี่บ่
บ่มาหาวัดโพน
มาหาวัดอะ จากสะหวันนะเขตมาเนี่ย
โอ้สวรรค์นี่แฮ่งไกล
บ่
นี่แหละใกล้ที่นี่ไปน่ะใกล้
อา อ๋อ
อ๋อ
ถ้าสวรรค์มาพี้น่ะไกล ขี่รถนี่ประมาณ
อ๋อ
โอ้ยหลายร้อยหลักอยู่
อ๋อ
โอ้
เออ ไกล
แต่กะ ๆ แล้วมันประมาณ
เพราะว่า
5 ชั่วโมง 8
ไปทางนี้
คนเมืองไทยส่วนมากสิไปข้าม
ชั่วโมง ข้ามสะห
แม่น
สะพานนั่นน่ะแล้ว
วันนะเขตอา
แม่นเพราะว่าทางนั้นมันสิสะดวกแม่
ก็สิแล่นไปวัดโพน แม่นๆ
อืม
แบบว่าบัตรอิหยังเราพร้อมเบิดหั้นนะมันสิสะดวกกว่า
อืม
ถ้าเราไปทางนี้เนาะเราบ่ได้ใช้บัตรใช้เบอร์ก็ไปได้หั้นนะแบบเราข้ามมานี่เออ
อืม
ทางนั้นล่ะแบบเพิ่นแบบตามกฎหมายเลยหั้นนะแบบว่าจ้ำบัตรจ้ำเบอร์
เรือก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง
อ๋อ จ้ะๆ
หลังจาก
อ๋อบ่ทันเคยไป
อา
คนแน่แล้วก็
เที่ยวบ่
ยังค่ะเพิ่งพากันมานี่ค่ะ
ออกไป
อ๋อ
เพิ่งพากันมามาสอบถามแล้วก็สิให้พี่น้องสิได้รู้จักว่าไปพกตรงนี้มันจั่งใดราคาเท่าใดค่ะ
ค่าเรือข้ามฟาก ขาไปนี่ก็สิ 60บาทเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอัน
ขากลับ
รู้จักคนฝั่งลาวนะเพิ่นพาไปเที่ยวได้
อ
ไปกลับ
หม้องเที่ยวหลาย
ืม อืมอื
ธรรมชาติ คนเที่ยวก็หลายคนไทยอะนะ
อืมจากฝั่งลาวพาไปเที่ยวได้โตอยู่หั้นเลยหรือว่ากลับมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยค่ะ
อันมารับพี่อันนี้นะพี่สาวนะมารับป้า
ตอนนี้ ตอนนี้หอบเองแม่นบ่นี่
อืมมารับป้าโตอยู่พู้นเลยว่าซั่นเถาะ
หอบเองแม่นบ่
แม่
บ่ได้กลับมาเฮ็ดเมืองงานอ๋อ
บ่
ดีตั่วเนี่ย
อันมารับซื่อๆหั้นนะมารับป้าซื่อๆโดยอิหยังลูก
อ๋อ มารับป้าบ่กลับบ้านว่าซั่นเถาะ
ป้าเอาของมาให้ แบบว่าอั่นเพิ่นซื้อของมาให้แล้วมารับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเอาไปขายบ่โต
บ่
อ๋อ
ซื้อให้ลูกให้หลานนี่แหละ
เอาไปกิน
อ๋อจ้ะๆๆอา
<chuckles> เออป้าซื้อให้ลูกให้หลาน
เข้าท่าอยู่เนาะ
ตัวเจ้าเองอยู่ท่าประชุมเนี่ยแม่นบ่หรืออยู่ไส
อันผัวอยู่ท่าประชุม
บ้านอยู่ไสเจ้าเป็น
อืม
อันข้อยน่ะอยู่อั่นปากช่อง
คนไส ปากซอง จากนี้ไปปากซองไกลบ่
ปากช่อง บ่ชั่วโมงหนึ่งขี่รถจักร
โอ้บ่ไกลชั่วโมงหนึ่งแต่ขาอ่อนเนาะ
ขี่รถจักรชั่วโมงหนึ่ง อ๋อ
ขา
ทางบ่ดีเด้ทางมันเป็นทางแดงเด้
เออ เออ
ทางบ่ดี
อืม
แม่นทางเป็นทางแดงเป็นทางแดงหั้นเด้
อืม เป็นทางแดงก็ประมาณชั่วโมงเนาะ
ฝุ่น ฝุ่นง่ายขนาด
อา
กะบ่ได้
อา
<chuckles>
แล้วก็มีหน้าใดแหน่ที่เขาสิไปเที่ยวกันค่ะ ที่มีหยังมั่งที่ก่อนเขาจะมีงานหยังแหน่ที่สิไปเที่ยวกันได้อะค่ะ
อัน นี้อัน งานบ่
ค่ะ ทางฝั่งนั้นน่ะ
งานมันมีเป็นช่วงแหมแต่ถ้าว่าไปว่าอั่นเที่ยวตลอดนั้น
จ้ะ
ก็มีแต่ธาตุโพนธาตุอีหังจั่งซั้น
อ๋อ
พระธาตุอิงฮังอยู่
ธาตุอีหังธาตุโพนสะหวันนะ
สะหวันนะเขต
อ๋อสะหวันนะเขตอ๋อนั่นล่ะ
เขต
ว่าปีหน้าว่าสิพากันจัดไปเที่ยวกันอยู่
เที่ยวตะลองตลาดหั้นน่ะตลาดโพน
ว่าสิจัด ตอนแรกว่าสิจัดผ้าป่าไป ตอนแรกว่าสิจัดผ้าป่าไปบัดทีนี้
อืม จัดผ้าป่าไปลงอยู่ไส
เขาคุยกันอยู่ค่ะยังบ่ทันได้รู้
อ๋อเพราะว่าทางบ้านหนูก็อั่นคนไทยก็มาจัดผ้าป่าได้ก็มีอยู่
อายังบ่ทันได้ อืมๆนั่นแหละ
คนสารคามอะ
จ้ะก็สารคามนี่ล่ะ
อันนี้ก็สารคามบ่โอ้
ค่ะ
<chuckles>
สารคามล่ะ
เออแม่หนูก็มีเสี่ยวอยู่เสี่ยวอยู่สารคามหั้นน่ะ
อื
แต่ว่าอั่น
ม
ลืมแล้วลืมเฟซเลาแล้วเฟซอยู่นำเฟซแม่น่ะติดต่อกันอยู่
อืม จ้ะ นั่นแหละเขาว่าจัดผ้าป่าจัดหยังกันไปอยู่แต่บ่รู้ว่าเขาสิไปวัดใดบ่รู้กำลังคุยกันอยู่ค่ะบางทีก็ว่าสิพากันไปเที่ยวซื่อๆก่อน
ก็โทรได้อยู่ อ้าวขอบใจหลายๆลงขอบใจ
อา ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ กำลังสิเดินทางค่ะ
เป็นไงม่วนบ่มัน
ม่วนถ่ายไว้เนี่ย
อาทิตะ
อืมนี่สามีค่ะ นี่เพื่อนรัก อืมเพื่อนรัก พามาเที่ยวนี่แม่ป้า กับหลานสาวคนสวยหลานสาวก็บ่กล้าเข้ากล้องจักเที่ยดอก หลานสาวหันหน้าหนีประจำ
กินบ่น้ำค่ะเขามาเหรอ
อา
แล้วว่า ไปยังตลาดมึง
อืม ทางนั้นเวลาออกพรรษามีบั้งไฟขึ้นบ่ บั้งไฟพญานาคอยู่หม้องใด
มีแต่เดือนหก
เดือน 6 เนาะ
หือ
อ้อ นั่นแหละ อยู่ทางอยู่เห็นบ่
โอ้ บั้งไฟ
มี
บั้งไฟจูดธรรมดาเด้อเฮ้ย
บั้งไฟจุดธรรมดาบ่
เออเดือน6นั่น
บ่ บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟใหญ่ๆแหม
โอ้อันนั้นบั้งไฟใหญ่อ๋อ
โอ้ย
เดือน 6ก็แม่นคือกัน ทางบ้านก็มี
บุญบั้งไฟหั่นน่ะ
อ๋อ บุญบั้งไฟอาจ้ะ
น้องเขียน
ช่วงวิสาขะ
อา อา
เที่ยวบุญบั้งไฟฝั่งลาว
อาอา
เรื่องบุญบั้งไฟ
เดือนหกเพิ่นจัดบุญบั้งไฟ
อ๋อ จ้ะๆๆ
อยู่บ้านเราก็คือกันบุญบั้งไฟ
ม่วนปานหยังนั่น
อืม คือสิม่วนเนาะ
ม่วนเด้
ม่วนบ่ทางบ้านก็จัดบุญงานบุญม่วนบ่
ม่วนดี
อา
ธรรมชาติดี
เออ จ้ะ อืม เข้าท่าดี
ม่วนเด้ เมืองลาวเขาจุดบั้งไฟจับจูดโลด
อืม
บั้งไฟหมื่นจับจูดโลดเขางืดหลาย
<laughs>
เมืองลาว
บ่ได้ขึ้นฮ้านคือบ้านเราติ
เออ
ขึ้นฮ้านอยู่ทันจดจับจูดบ่ได้มัดบ่ได้มัดนั่นนะ
บ่ <laughs>
ว่า
เออ ค่ะ
จับจุดเอาเลยนี่นะ
นู่นกำลังสิเดินทางกลับค่ะ
ว่า
จับแนวนี้เฒ่า
จับจุดเลย
ถ้ามันทางสิขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเลย
ปล่อยโอ้คือเรา
เก่ง
กำลังขนของลงค่ะเดี๋ยวนี้กำลังขนของลง
โอ้เก่งเก่งเก่ง บ่ย้านเลยเนาะ
เออ มาเอารอบ 2แล้วหมดแรงแล้วค่ะเนี่ย รอบแรกลงไปแล้ว รอบ 2กำลังขึ้นมานี่หมดแรงแล้วเนี่ยค่ะ
อันคือมีสองแผง
บ่ได้จ้างเดะ ถ้าจ้างอะก็ไอ้คนละ4หาบละ40เลยนะคันจ้างอะ
เที่ยวละ 40แหละครับพี่น้อง
คันจ้างเที่ยวละ40
เออประหยัด
นี่เอาไปเองก็เมื่อยแหน่จักหน่อย
เออ ประหยัดไปนำ
อา ไปค่ะเดินทางเปิดภัยปลอดภัยจ้า
ไปลูกหล่ะ อยู่ร่มซะก่อน
อืม อืม โอ๊ย แข็งแรงขึ้นมา
ไปแล้วเด้อบาดนี้
จ้า ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัย
ไปๆขอบคุณ
ค่ะอยู่ดี
เด้อบ๊ายบา
ขอบคุณโชคดีโชคดีบ๊ายบายลูกหล่ะบ๊ายบาย
ย โชคดีๆ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายนั่นเด้จุ๊บล่าจุ๊บล่า
เออ
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
เออ
เด้อ
เออ
อืม กำลังสิกลับลงไปค่ะ อืม